ดาวยังพราว อยู่บนฟ้า รุ่ง ราง ครับตอนนี้ผมกำลังเฟซบุ๊กไลฟ์อยู่ช่องผมนะครับแต่ว่าผมหันหลังให้นะครับผมลองจะขออนุญาตลองไป จับ จับไมค์ของผมนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชม SEND สดจากแหล่งข่าวทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube นะครับ
เรามีน้องของผมก็ช่วยเหลือตลอดนะครับ ตั้งให้ติดเสาไว้นะครับเขาจะได้ไม่สะดุดนะครับติดเสาอย่างนั้นเกิด
สวัสดีท่านผู้ชม SEND สดจากแหล่งข่าวทาง YouTube นะครับคุณผู้ชม
ขอบคุณมากครับ ก็ เออ ครับไม่ใช่ผม ผม ครับผมก็ สวัสดีครับ หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลงเธอต้องกลับไปเรียกไทยทน มันคือทวงของนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองดังนั้น นั่นคือเสียงเท้าของมวลชน ระหึ่มจะแรงประสานของเสรีชน บนใต้ฟ้าเดียวกัน ดวงดาวยังประกายทอแสง จะ
สวัสดีท่านผู้ชม
รับแรงยาม
จากแหล่งข่าวทุกท่านนะครับ
ลงบนฟ้าไกล ให้ใจเรารวมประสาน ศรัทธามั่นสู้ถึงวันเราได้ชัย ปรบมือดังเสียงร้องและตะร้องและไม่ยอมให้พวกใด มาทำลายริดรอนสิทธิเสรี ที่เรามีตราบที่เรายังหายใจ จับมือเดินก้าวไป เราคือเพื่อนกัน หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธ เรากลับไปเรียกใครพอ นั่นคือเพียงทำนองของสามัญชน
สวัสดีท่านผู้ชม SEND สดจากแหล่งข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งวันนี้นะครับ
คน ธรรมดา อย่างเรา
วันนี้เรามา
หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำ
เกาะติดสถานการณ์นะครับการชุมนุมของกลุ่มราษฎรนะครับที่บริเวณ
มันคือเสียงเท้าของมวลชน
สกายวอล์กหน้าห้าง MBK นะครับที่สี่แยกปทุมวันครับคุณผู้ชม
กระหึ่ม ของเส รีชน
วันนี้จะเป็นการนัดชุมนุมนะครับ
จนตาย
ใหญ่ครั้งแรกนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับคุณผู้ชม วันนี้เราก็จะให้คุณผู้ชมดูรอบๆนะครับบรรยากาศรอบๆในขณะนี้เวลา
จะรันแรงอย่างมืดมน ล้นฟ้าไกล ผูกใจ
ห้านาฬิกานะครับโดย
เรารวมประสาน
ทาง
ศรัทธามั่นสู้ถึงวันเราได้ชัย
เพจกลุ่มราษฎรนะครับก็ได้แจ้งเวลาอย่างเป็นทางการว่าวันนี้นะครับ เวลา สิบหก นาฬิกาเนี่ยจะมีการรวมตัว
และบ่ร้องไม่ยอมให้ผู้ใด
ชุมนุมใหญ่กันที่นี่นะครับ คุณผู้ชม
มาทำลายริดรอนสิทธิเสรี
โดยกำหนดการเดิมนะครับ
ที่เรามีตราบที่เรายังหายใจ
จะชุมนุมกัน ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ที่บริเวณเดียวกันนี่นะครับ
จับมือเดินก้าวไป
โดยตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยก็จะมีการ รวมตัวกัน
เราคือเพื่อนกัน
เฉพาะกิจนะครับ ในกรณีที่สี่แกนนำนะครับได้
เราคือเพื่อนกัน
ถูกควบคุมตัวนะครับ
เราคือเพื่อนกัน
โดยเมื่อวานนะครับอัยการนะครับได้ทำการ
เราคือเพื่อนกัน
ส่งฟ้องนะครับสี่แกนนำ
เราคือเพื่อนกัน
ก็คือคุณพริชชิวรัตน์นะครับ คุณเพนกวิน นะครับ แล้วก็
ครับก็
ทางทนายอานนท์นะครับ หมอลำแบงค์นะครับ
บอกเพื่อนๆนะครับว่ามี
และรวมทั้งคุณสมยศ
วันนี้มีเสื้อมาห้าตัวครับผมเอาเสื้อมาด้วยผมมีใครจะถามซื้อนะครับ
คุณสมยศพฤกษาเกษมสุขนะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะเป็นการรวมตัว
ใช่ครับมี
ด่วนนะเมื่อวานนะครับ หลังจากที่ทางสี่แกนนำเนี่ยได้โดน
เอามาห้าตัวครับเพื่อนๆสั่งทางเฟซบุ๊กก็ได้นะครับหลังไมค์ก็ได้ครับผมจะส่งไปทางไปรษณีย์นะครับ
งดการประกันตัวนะครับ แล้วก็ทำการฝากขังแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ ก็ด้วยข้อหา
ทำมาทีละร้อยตัวครับอันนี้ทำมาร้อยร้อยตัวนี้ขายมาสามเดือนแล้วไม่หมด
ทางศาลก็ได้ให้เหตุผลว่าไม่สามารถให้ประกันตัวได้นะครับ เนื่องจากจะเกรงว่าจะไปกระทำผิดซ้ำอีกนะครับ เนื่องจากเป็นข้อหาร้ายแรงนะครับ คุณผู้ชม ก็ตอนนี้มี
ก็
ทั้ง
ตอนนี้เราฟังเพลงเบาๆกันไปก่อนนะครับเดี๋ยว
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็ผู้สื่อข่าวรวมทั้ง
น้องๆมาห้าโมงเย็นปั๊บเนี่ยพี่เล็กก็จะได้ลดบทบาทครับคือจะไม่ร้องคือจะนั่งดูน้องๆคุยกัน
ทางผู้เข้าร่วมชุมนุมนะครับ ก็ได้ทยอยเดินทางมาแล้วนะครับคุณผู้ชม
เรา เรียกว่าเป็นมวยก่อนเวลานะครับ
แล้วก็ตอนนี้ทาง
โอเค
เจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่ก็ได้นำนะครับ
ครับ
แผง เหล็กนะครับต่างๆนะครับ เอามา เพื่อ จัดโซนนะครับ คุณผู้ชม ที่คุณผู้ชมเห็นก็จะเป็นการแสดงดนตรีของทางคุณอเล็กนะครับ
หากฉันเกิดเป็นนกที่โผ
แล้วก็ที่บบริเวณสนามสุพัชราไสยนะครับ
บิน ปีก บินไปให้ไกล ไกลแสนไกล
เราก็จะเห็นเจ้าหน้าที่คอฝอนะครับ
ข
แล้วก็มี
อเป็น
อุปกรณ์ต่างๆของเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ
ที่ว่า
แต่ก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวหรือ การปิดการจราจรแต่อย่างใดนะครับ การจราจรก็ยังเคลื่อนตัวได้ปกตินะครับ เพราะเนื่องจากพื้นที่การทำกิจกรรมในครั้งนี้อยู่บนสกายวอล์กนะครับ แต่ว่า สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ย หรือว่า สิบหกนาฬิกาขออภัยครับ สิบหกนาฬิกาเนี่ยเรายังไม่ทราบว่าทางกลุ่มราษฎรเนี่ยจะเคลื่อนย้ายไปที่ไหนหรือหรือเปล่านะครับ คุณผู้ชมก็รอติดตามนะครับ อันนี้จะเป็นการ รีวิวนะครับ คุณผู้ชม มาพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูบรรยากาศรอบๆในระยะเวลาสั้นๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่ในเวลา สิบหกนาฬิกา แล้วก็ถ่ายทอดสดไปตลอดทั้งการชุมนุมเลยครับคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะ เกิดเป็นเมฆที่โผบิน ปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล ขอเป็นนกที่ว่าพราวเพื่อที่นำเช้ากับ เกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นทั่วท้องนา ฉันเกิดเป็นเม็ดทราย จะค้นฟ้าเป็นเพียง
ในเวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีนะครับ จะขออนุญาตท่านผู้ชมในการ พักการ ถ่ายทอดสดนะครับ แล้วเดี๋ยวพอเริ่มกิจกรรมของกลุ่มราษฎรเนี่ยเราก็กลับมาชมกันแบบยาวๆนะครับ คุณผู้ชมครับ ยังไงต้องขออภัยท่านผู้ชมที่อยากรับชม อย่างต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราก็ต้อง เตรียมแบตเอาไว้สำหรับการถ่ายทอดตลอดทั้งงานนะครับคุณผู้ชม
ที่ว่าพา เพื่อที่นำเช้ากับ ฉันเกิดเป็นเมฆ
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศไปรอบๆดูบรรยากาศ โดยรวมก่อนนะครับคุณผู้ชมเพราะตอนนี้ก็ มีทางกลุ่มผู้ร่วมชุมนุมเนี่ยก็ทยอยเดินทางกันมานะครับ ก็เริ่ม เริ่มหนาตาแล้วนะครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยก็จะกลับมาถ่ายทอดสดใหม่ในในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับกับ SEND สดจากแหล่งข่าวครับเราเกาะติดสถานการณ์กันจนจบการชุมนุมเลยนะครับวันนี้นะครับ
ไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง ก็ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับรับแขกนะครับเดี๋ยวเมื่อน้องๆราษฎรมาแล้วผมก็จะผมก็จะนั่งดูครับ เพราะว่าผมอยู่ตรงกลาง กล้องกระเด็นเลย ผมมาอยู่นะโน่นโน่นดูนะทำหน้ารู้จักนะ หนีมาหรือเปล่านี่หนีมาหรือเปล่าเนี่ยเคยเห็นไหม เอาเว้ยพี่ไม่เห็นเลย
ครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมในการพักการ
ครับพอได้แล้ว เนาะ น้องเบ้
รายงานสดนะครับแต่เดี๋ยวเรากลับมาใหม่ในเวลาสิบ
ไม่เอาของ ไม่เอาของมาฝากพี่เหรอ
หกนาฬิกานะครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ทั้งทาง
ของ โอเค
Facebook และ YouTube นะครับเซ็นสดจากแหล่งข่าวครับเราสดกันอยู่ที่
อ่า ราชบุตรมานะครับเดี๋ยว ก็จะได้เป็นน้องแจ็ค
บริเวณหน้าห้างเอ็มบี
วันนี้ซื้อสายกีตาร์ใหม่มาครับพี่เอ๋
เค Center นะครับ
แล้วก็ไปเปลี่ยนสายใหม่มาทำให้ความสะอาด
ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามา
ความรู้สึกว่าทำดีขึ้นเยอะใช่ไหม
ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ก็ ได้ครับเดี๋ยวผมนะขอโทษ